2564 ที่เห็นชอบโครงการเราชนะ เยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั้น จะจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาท เป็นเวลา 2 เดือนรวม 7,000 บาทต่อคน ทั้งหมด 31.1 ล้านคน โดยไม่เน้นอาชีพอิสระเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยคล้ายกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน แต่กลับไม่ให้เป็นเงินสด และโอนผ่านแอปพลิเคชันสัปดาห์ละครั้งจนครบ สิ่งนี้ ทำให้เราเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน คับข้องใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคำแถลงของนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่กล่าวว่า ไม่อยากให้ประชาชนสัมผัสเงิน สัมผัสตัวเงินเพราะโควิดเข้ามาปะปนได้ และต้องการให้ประชาชนปรับตัวในสังคมไร้เงินสด และถ้าให้เป็นเงินสดรัฐบาลจะ จำกัดอะไรไม่ได้ เงินเหล่านั้นจะหายไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น พวกเราจะไปซื้อสุรา เล่นการพนัน ห้างร้านขนาดใหญ่และจ่ายเงินสัปดาห์ละ 1,000 บาท เพื่อให้ประชาชนได้วางแผนการใช้เงินที่จำเป็นต่อชีวิต จะเห็นว่า วิธีคิดของรัฐบาลเหมือนอยู่คนละโลกใบเดียวกับผู้ใช้แรงงาน ที่ต้องนำเงินไปใช้ตามความจำเป็นเร่งด่วนของแต่ละคนอยู่แล้ว เช่น จ่ายค่าเช่าบ้านใช้หนี้ และต้องควบคุมอำนาจการตัดสินใจของประชาชน ซึ่งมีลักษณะเผด็จการ เหมือนเป็นคุณพ่อรู้ดี ไม่สนใจให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย ดังเห็นได้จากมาตรการเยียวยารอบสองของรัฐบาลที่ยังคนทิ้งคนกลุ่มหนึ่งไว้ข้างหลังก็คือ แรงงานในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จำนวน 11 ล้านคน รัฐต้องเยียวยาแรงงานในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งเป็นลูกจ้างในธุรกิจหน่วยงานทุกภาคส่วนคลุมถึงแรงงานข้ามชาติที่เข้าระบบประกันสังคมกว่า 1.5 ล้านคน นายจ้างร่วมสมทบเงินประกันสังคม และพวกเขากำลังเผชิญปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่โรคระบาดรอบแรก เช่นเดียวกับแรงงานนอกระบบ การผลักให้พวกเขาไปใช้เงินกองทุน ซึ่งเป็นเงินของลูกจ้างตามประกาศของกระทรวงแรงงานจ่าย 62% และจ่ายพื้นฐาน 50% ในรอบที่ 2 ทำให้พวกเขาตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะตกงาน และถูกละเมิดสิทธิ์ เพราะกระทรวงแรงงานไม่สามารถตรวจสอบบริษัท โรงงานที่ปิดกิจการชั่วคราวที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดโดยตรง จึงพบเห็นว่าหลายบริษัทปรับโครงสร้างลดต้นทุน โยนภาระให้ลูกจ้างไปใช้เงินทดแทนว่างงานที่ควรจ่าย 75% ตามกฎหมายแรงงาน และรัฐควรทดแทนรายได้ให้ครบ 100% แต่กลับไม่ทำไม่ว่ากรณีใด ทำให้ลูกจ้างสูญเสียรายได้และสวัสดิการ หลายกรณีถูกลดวันทำงาน OT ลดค่าจ้าง ลาไม่ได้รับเงินเดือน ถูกปรับสภาพการทำงานให้ยืดหยุ่นกว่าเดิม ก็คือไม่ทำงานไม่จ่าย และเมื่อตกงานอยู่ระหว่างเปลี่ยนสถานะผู้ประกันตนเป็นแรงงานนอกระบบ กลายเป็นช่องว่างไม่ได้รับเงินเยียวยา หลายรายถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ถูกเบี้ยวค่าจ้างค่าชดเชย ต้องเป็นภาระไปฟ้องศาล ท้ายสุดลูกจ้างเป็นหนี้มากขึ้น แทนที่รัฐจะแบกเบาภาระนี้ เราต้องการให้รัฐใช้หลักคิดถ้วนหน้าเท่าเทียม ไม่กำหนดเงื่อนไขให้ยุ่งยาก ไม่ต้องลงทะเบียน ผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วนต่างได้รับผลกระทบจากคำสั่งต่างๆของรัฐ กับการใช้อำนาจในทางที่ผิดของเจ้าหน้าที่ แรงงานทุกภาคส่วน เช่น ภาคศิลปวัฒนธรรม คนทำงานกลางคืน แรงงานข้ามชาติ ในระบบและนอกระบบต้องได้รับเยียวยา 5,000 บาท เป็น เวลา 3 เดือน หากงบประมาณไม่เพียงพอ ต้องพิจารณานำงบกองทัพ งบสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ใช้เงินฟุ่มเฟือย และเพิ่มฐานภาษีความมั่งคั่งของมหาเศรษฐี 1% ของประเทศเพื่อนำมาสร้างสวัสดิการทั่วหน้าให้แก่ประชาชน 99% ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกกาลเทศะ